พฤติกรรมบ่งบอก คุณกำลังเป็นโรคซึมเศร้า ผู้ที่เริ่มมีอาการจะสามารถสังเกตตนเองได้ แต่หากมีอาการรุนแรง ครอบครัว ผู้ใกล้ชิด จะต้องช่วยกันสังเกต โรคซึมเศร้า เป็นโรคทางจิตเวชประเภทหนึ่ง เกิดจากความผิดปกติของสารเคมีในสมอง เซโรโทนินมีปริมาณลดลง ทำให้ผู้ป่วย มีอาการป่วยทั้งร่างกาย จิตใจ และความคิด รู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุข มีแต่ความวิตกกังวล ความเครียด เป็นภาวะของความรู้สึก ความคิด หรืออารมณ์ที่เกิดจากการบีบคั้นกดดัน เมื่อมีภาวะความเครียด สะสมเป็นเวลานาน นอกจากจะทำให้ภูมิคุ้มกันร่างกายอ่อนแอลงแล้ว ภาวะความเครียดอาจกลายเป็นภาวะซึมเศร้า หรือทำให้เราเป็นโรคซึมเศร้าได้ ซึ่งปัจจุบันเป็นอาการที่น่าเป็นห่วงอย่างมาก ส่งผลให้มีอาการทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ และความคิด และกระทบต่อการดำเนินชีวิตในแต่ละวันอย่างมาก ซึ่งทุกคนต้องเจอกับภาวะความเครียดอยู่แล้ว แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะรับมือและจัดการความเครียดนี้ได้อย่างไร เช็คลิสต์มีมากกว่า ห้า ข้อ เสี่ยงเป็นซึมเศร้า หนึ่ง มีอารมณ์ซึมเศร้า หงุดหงิด ก้าวร้าว สอง ความสนใจในกิจกรรมต่างๆ แทบทั้งหมดลดลงอย่างมาก สาม น้ำหนักลดลงหรือเพิ่มขึ้นมาก เบื่ออาหารหรือเจริญอาหารมาก สี่ นอนไม่หลับหรือหลับมากเกินไป ห้า กระวนกระวาย อยู่ไม่สุข หรือเชื่องช้าลง หก อ่อนเพลีย ไร้เรี่ยวแรง เจ็ด รู้สึกตนเองไร้ค่า แปด สมาธิลดลง ใจลอย หรือลังเลใจไปหมด เก้า คิดเรื่องการตาย หรือคิดอยากตาย หากมีอาการเหล่านี้เกิน ห้า ข้อ หรือครบทุกข้อ และมีอาการต่อเนื่องอย่างน้อย สอง สัปดาห์ อาจบอกได้ว่าคุณกำลังเสี่ยงกับโรคซึมเศร้า หากไม่แน่ใจ ควรปรึกษาแพทย์เพิ่มเติม เพื่อวินิจฉัย และรับการรักษาด้วยวิธีที่ถูกต้อง สำหรับการรักษาผู้ป่วยโรคซึมเศร้า มีทั้งการรักษาโดยการใช้ยา การใช้จิตบำบัด การปรับมุมมองเปลี่ยนความคิด การปรึกษาจิตแพทย์ โดยวิธีการรักษาควรได้รับการประเมินโดยแพทย์เท่านั้น นอกจากนี้ การให้กำลังใจจากครอบครัว คนใกล้ชิด ถือเป็นสิ่งสำคัญมาก สำหรับผู้ป่วยโรคซึมเศร้า ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไป